สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie หนึ่ง เอส ที นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับเกมนะครับ Ragnarok Idle Adventure นะ อยู่กับผมโตเกียวเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงน่าใช้นะ ที่ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามน้องไปนะครับ เพราะว่าเออเห็นว่าน้องแบบเป็นสัตว์ม่วงนะเออ นะเป็นแค่แบบเกรด Epic เกรดสีม่วงนะครับ บางคนอาจจะเอ้ยอยากใช้สีทองอยากใช้สีทองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามี ตัวไหนนะครับที่แบบเป็นสีม่วงนะแล้วแบบน่าใช้บ้างนะ อันนี้เดี๋ยวผมขอแบบ พูดแบบ กระชับกระชับนิดนึงนะครับนะครับรวดเร็วเนาะ ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวสีม่วงตัวนี้นะครับมาริโอเน็ตแล้วกันนะ ความสามารถของ skill น้องนะครับก็คือ มีโอกาสนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่ม M Attack นะครับให้กับตัวละครของเรานะแล้วก็ตัวนี้ก็เหมาะกับ สายเวทนะครับ แล้วก็เหมาะต้องบอกว่าเหมาะกับพีทดีกว่า อย่าบอกว่าเหมาะกับสายเวทนะครับ เพราะว่า skill ตัวนี้ของน้องนะครับผมเมื่อเจ้านายนะครับใช้ skill รักษามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ ลบ buff นะครับให้กับทั้งทีมเลยนะครับผมแล้วก็ ฮิวด้วยนะครับผม ต่อเนื่องเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับผม คล้ายๆแซนนะครับตัวนี้ เออแต่ว่าแบบที่ดีเลยนะครับผมก็คือเนี่ยชำระล้างสถานะด้านลบนะครับของสมาชิกทีมทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้แค่คนเดียวนะมันดีเพราะว่ามันเป็นทั้งหมดเนาะ มันเหมาะกับสถานการณ์ยังไงเหมาะกับสถานการณ์เช่นนะครับใน พี วี พี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจังหวะที่เราแบบ อาจจะโดนอ่าอะไรนะโดน ไฟเผา โดนฟอสโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะอ่าเขาเรียกว่ามีโอกาสที่แบบจะช่วยเราได้นะครับผมแต่ยังช่วยฮิวได้ด้วยนะครับ อ่าตัวต่อไปเลยนะครับเออ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงนะ อืมแล้วก็มันเหมาะกับในไหนบ้างใช่ไหมอืมผมว่าก็น่าจะ ทุกคอนเทนต์เลยนะครับไม่ใช่แค่ พี วี พี นะ พี วี อี ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น ผ่านด่านอะไรเงี้ยเราไปเจอพวก เอ่อ Sandman อะไรนะ Sandman ไฟใช่ปะเออไอที่มันเผาๆอะไรพวกนี้นะครับผมอืมเราก็สามารถใช้ได้นะฮะแบบพระเรามีลบ buff แค่หนึ่ง skill ใช่ไหมอืมตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับเพิ่มแต่ว่ามันเป็นโอกาสนะโอกาสนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะแบบไม่ได้ติดนะเพื่อนๆก็ต้องกดปนไปจนกว่ามันจะติดนะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นะตัวต่อไปนะผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบยังแบบไม่ได้แบบไม่รู้นะครับตอนนี้ผมก็ ชอบอยู่เหมือนกันนะเออชอบอยู่เหมือนกันเอาไว้ดันพวก เอ่ออะไรนะ เดินทางไกลกับอะไรนะ หอคอยใช่ไหมนะครับผมอืมจริงๆตัวนี้ก็ อืม skill หลักๆมันก็มีนะครับอันนี้นะครับมีโอกาสเด้งอะไรนะเด้ง mana ใช่ไหมเมื่อเจ้านายได้รับ ได้รับการรักษามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่จะทำให้ เจ้านายนะครับฟื้นฟู เอช พี นะครับด้วย เอช พี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของแอนในปัจจุบันนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็คือ ต้องบอกว่าขอแบบเวลาเรา เจอน้องใช่ไหมเราก็แบบ อะไรไงพยายามแบบไม่ได้พยายามสิก็เรียกว่าขอพรนะครับให้มันลงช่องนี้เยอะๆนะครับผมให้มันลงช่องนี้เยอะๆนะ อันนี้เราก็ ถามว่าอัพเวลดีไหมก็ อาจจะอัพไปสักหน่อยก็ได้หรือไม่ต้องอัพก็ได้นะผมว่าไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผม หรือใครแบบเหลือๆก็อัพได้นะครับ แต่โดยแบบทั่วๆไปแล้วนะครับก็ยังไม่ได้อัพนะเพราะว่าตัวหลักๆตัวอื่นๆนะครับที่ใช้บ่อยๆนะยังแบบยังยังไม่สุดนะ เนาะ นะครับก็อย่าลืมนะครับอันนี้ก็เหมาะกับโอกาสไหนนะก็ไต่หอนะครับเดินทางไกลนะตัวนี้คือจะดีแบบดีมากๆเลยนะครับทำให้เราแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบไปอัพอินเยอะหรือแบบไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวอย่างแล้วกันนะว่ามันเออเด้งยังไงอะไรไงนะครับผม เนาะส่วน skill heal ก็ เฉยๆนะครับมันก็มันก็ดีแหละนะครับ ก็ดีแหละนะครับอาจจะแบบไม่ได้แบบเป็น key หลักของตัวมดมดตัวนี้นะครับผม อ่าโอเคตัวต่อไปนะ ก็นี่นะครับสำหรับสายกายภาพนะผมแนะนำเป็นน้องกระต่ายเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวลดเกาะนะครับที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบโคตรเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะอันนี้ผมก็กดลงจน เลเวลห้าฝั่งขวาเลเวลหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับมันช่วยลดเกาะได้นะ เลเวลห้าจะอยู่ที่แปดร้อยหกสิบนะครับมีโอกาสเท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลด def นะแปดร้อยหกสิบนะครับถือว่า เยอะมากๆนะครับ เนาะเวลาเรากดเรียนรู้ใช่ไหมเราก็ เอ่อภาวนานะครับให้มันลงช่องนี้เป็นหลักนะครับ ช่องนี้มันจะ ต้องบอกว่ามัน ค่อนข้างยากนะครับหมายถึงว่าแบบ มันจะใช้ตรงกับที่บอสไล่อะค่อนข้างยากนะเออ ไอ ตัวเนี้ยมันก็ดีถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันนะขัดจังหวะการไล่ของเป้าหมายถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าแบบโอ้โหมันต้องแบบใช้ถูกจังหวะจริงๆอ่ะเออมันถึงจะแบบดีนะครับไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ใช้ไปมันไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นเราใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับระหว่างทางน้องแบบโรลลิ่งนะครับทำให้แบบ def มอน def บอสลดนะครับจะแบบดีมากๆเลยเนาะ เอาน้องไปใช้ตอนไหน ต้องบอกว่าทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะ แต่น่าจะยกเว้น พี วี พี นะครับผม ยกเว้น พี วี พี ไม่ค่อย ดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ ผมว่า หรือถ้าแบบไม่มีจริงๆก็สามารถใช้ได้นะ เออ แต่อย่างอย่างที่ผมบอกมัน ไม่รู้สิ ไม่ใช่ว่า พี วี พี ใช้ไม่ได้นะ ถามว่าเฮ้ย เออ รถเดฟเนี่ยก็เยอะนะ เออ แบบเดฟเราแบบ พันกว่าๆใช่ไหมยกเว้นแบบพวกตัวแทงอะไรเดฟสองพันสามพันอะไรอย่างงี้เนาะแต่แบบเดฟแบบตัวหลักเราอะไรเงี้ย ตัวหลักตัวที่แบบไม่ใช่ตัวแทงอะไรพีทอะไรเงี้ย สองพันต้นๆพันปลายๆอะไรอย่างงี้นะครับ อืมตัวต่อไปนะครับจะเป็นหนอนม่วงนะตัวนี้ก็ จริงๆผมก็ชอบนะแต่ มันต้องบอกว่าผมเล่นทีมสายกายภาพเนาะแล้วมันก็แบบ ดันเป็นลง skill แรกนะครับลง skill แรกก็คืออะไรนะ มันจะลด M Def นะครับมันจะลด M Def ซึ่งผมไม่ต้องการตรงนี้นะครับผมต้องการตัว P Def นะเพราะว่าทีมผมเป็นทีมกายภาพแบบทั้งทีมเลย แอสไน แล้วก็อ่า Crusader นะครับ นอกจากนั้น ผมจะ ไม่ได้ใช้นะครับแต่สำหรับใครที่เล่นแบบสายเวทใช่ไหมทีมเวทนะตัวนี้ก็น่าใช้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆอาอาจจะต้องบอกว่า ต่อให้ไม่ใช่ทีมเวทก็อาจจะใช้ได้นะครับถ้ากดแล้วลงตรงนี้ <laughs> นะ ก็คือเมื่อมีมีผลก็คือลงลงสนามปั๊บ ได้เลยนะครับได้ Attack ได้ M Attack Def M Def นะครับอย่างละสามร้อยนะถือว่าแบบเยอะมากๆเลยนะถ้าแบบอัพไปถึงแบบโอ้โหขั้นห้าก็ได้ห้าร้อยอะไรเงี้ยขั้นสิบก็ได้หนึ่งอย่างละพันอะไรก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมเล่นทีมกายภาพเนาะแล้วมันดันไปอัพแบบ เนี่ยอัพได้ตรงนี้สี่นะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้อย่างน้อยถ้าแบบมาลงตรงเนี้ยมันก็เออน่าคิดนะแต่มันก็เหมาะกับพวกตัวแทงพวกตัวยืนข้างหน้ามากกว่านะฮะ ต่อไปตัวอะไรดีนะครับ จริงๆสีม่วงที่แบบผมว่าโอเคโอเคนี่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมมีตัวหนึ่งนะครับที่อยากเสริมก็คือ ตัวดาบนะตัวดาบอืม พอที่จะ ทำ damage ได้ต้องบอกว่าช่วง ต้นเกมแหละนะครับผมเชื่อว่าได้แค่ช่วงต้นเกมนะสำหรับใครที่แบบไม่มีสัตว์ที่จะช่วย boost attack นะนี่ skill ของมันก็นะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ที่จะบวก Attack ให้เรานะครับผมแต่ซึ่ง มันก็แบบไม่ได้ดีเด่นอะไรขนาดนั้นเออผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีสัตว์ทองที่แบบโอเคกันแล้วนะเออแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์ทองที่แบบ อ่าแบบ boost attack ให้ตัวเองนะครับสามารถใช้ตัวดาบนี้ได้นะเออถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับผม skill มันก็ไม่มีอะไรนะตัวนี้ อืมไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้งานมันสักหน่อยแล้วกันนะครับผม อืม เอาเป็น หอคอยเหรอ เอ้ย ผมยังไม่เปลี่ยนเลยป่ะ หอคอย ไม่รู้จะผ่านไหมนะ เออ ผม ผมไม่ได้ลงมา วันหนึ่งแหละ เพราะว่าลงไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานมันหน่อยแล้วกันนะว่า เออ เราใส่อะไรดี แป๊บนึงนะ ไหน ผมจะใส่มดใช่ป่ะ อืม ผมจะใส่มดแทนตัวนี้แล้วกันนะ ลองดูนะว่าไหวหรือเปล่านะครับ รู้สึกเมื่อกี้มันจะมีจิ้งจอกใช่ไหม ผมจำได้ว่าจิ้งจอกมันจะ มันจะลบอันนี้ป่ะ ใช่ป่ะวะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคุณผู้ชม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ นะ เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน อืม แต่ มันมีตัวอะไรบ้างวะ ผมก็ลืม อ่ะ เอาไปแบบนี้แหละ status ผมอัพอะไรไปบ้าง สเต็ง อัพแบบแนะนำเลย นะครับ อันนี้ เอาไหนวะ อันนี้อัพปิดไว้นะครับ ที่เหลือก็อัพแบบแนะนำนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูก่อน จะผ่านหรือเปล่านะครับ ลองดู ไป ลุยเลย ดูดิ ทำไมแอดมันบางอยู่วะ เออ นี่แอดล่วงไปแล้วนะครับ เออ นี่มดตายเนี่ย เออ สวยแล้ว ตึงๆเลยคราวนี้ แต่ดูเดี๋ยวพาราจะแบกไหวหรือเปล่า ดูพาราแบกไหวนะครับ แล้วก็หันนะ ไป ลองดูชั้นต่อไปนะ นะ เรามาดูนะครับ มดนะ ลองดูที่หลอดมานา นะครับ ดูว่ามันจะเด้งขึ้นบ้างหรือเปล่านะ ดูแบบตัวอื่นนี่แทบจะแบบไม่ได้ใช้มานาเลยนะครับ เนี่ย เด้งไหม เด้งนะ มานาแทบไม่ลดเลยนะครับ มานาไม่ลดเลย มีรถอยู่ตัวเดียวก็คือ <laughs> นะฮะ รถอยู่ตัวเดียวเลยนะฮะ ตรงสายแบบดวงสวยนิดนึง นะ ลองดันไปสักพักแล้วกันนะครับ นะ ลองดูนะ หลอดมานา ดูดิ hunter เต็มนะ มานาเต็ม มานาเต็มกันหมดเลย นะ ลองดู คือบางทีแบบเราต้องแบบ เอ้ย เสียเวลาไปอัพอิน แล้วแบบเปลือง stat อะไรอย่างงี้นะ เห็นไหม ดูดิมานาไม่ลดเลยนะครับ ลงแบบชิวๆนะครับ ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปอัพอินนะครับ สำหรับมดนะครับ มดขาวคือมันเพิ่มไม่ทั้งทีมนะ เออ ดูดิแบบจะจบ ลงจนจะผ่านลงจะอะไรแล้วแอดผมมานะไม่ลดเลย sniper ลดไปนิดเดียวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีตัวเนี่ยพาราดินที่แบบใช้เยอะกว่าเพื่อน นะ นะครับ อ่ะลองดูลองดูนะ อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันจะผ่านหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็มา test ให้ดูเฉยๆนะครับในเรื่องของ เอ่อมดขาวนะว่ามันใช้งานดีไหมดียังไงนะครับเด้งมันทำงานยังไงนะฮะ ดู ดูดินะครับแอดมานาไม่ลดเลย snipe ลดไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะดูของคูเซเดอร์นะครับลดเอาลดเอานะนะเด้งและเด้งลดเด้งลดสลับไปนะครับ อย่างที่ว่าแหละนะครับโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปเนี่ย น่าจะผ่านอยู่นะผมว่า นี่มานาเด้งนะครับสบายสบายเลย อ่ะสมัยก่อนหมดเวลา ตุ่มนะครับล่วง นะ เดี๋ยวไม่ผ่านแล้วเราค่อย ออกแล้วกันเอาด่านเอาด่านนี้ก็ได้เอาด่านนี้ก็ได้นะครับด่านนี้ค่อยออก นะเออเดี๋ยวมันจะได้ออกแล้วนะครับล่วงไม่ได้ ต้องไปตั้งเอา skill ขัดขึ้นมานะครับ น่าจะไม่ผ่านนะอืม นะครับผม นะก็อย่างที่ว่านะครับมดตายไป นะฮะมันจะเออ เขาเรียกอะไรวะไม่มีผลนะ หรือว่ามีนะ เออคุณผู้ชม เพราะผมสังเกตไม่ได้นะว่ามันเด้งหรือเปล่านะผมกำลังดูอยู่เนี่ย เพราะผมไม่เคยเห็นมันเด้งตอน ที่แบบอันนี้เลยนะฮะ น่าจะตายแหละเอ้ยน่าจะน่าจะไม่เด้งนะครับคือถ้าแบบแอดตายไปตัวอื่นก็จะไม่ได้ผลนะฮะ เห็นไหมดูมานาแบบลดเอาลดเอาเลยนะ อืมโอเคเนาะการใช้งานก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับมดขาวเห็นไหมอืม เมื่อกี้ผมใช้ตัวอะไรมั่งนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ในส่วนของ Marionette ใช่ไหมก็เออเอาไว้ล้างบัฟนะครับแต่ว่า มันก็จำกัดบางด่านจริงๆนะเดี๋ยวผมพาไปลงอันนี้สัก ผมยังไม่ลงเลยซ้ำนะวันนี้เดี๋ยวผมพาไปลงสักรอบหนึ่ง อืม ตัวไหนมันกากาวะคุณผู้ชมชิบหายไอ้ผมจำได้นะว่าตัวนี้มันโหดมากเลย <laughs> ผมจำได้นะว่ามันโหดมากเลย เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าต้อง เอาไว้ไหนวะ อันที่สองป่ะหรืออันแรก เออไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเรา เอาแบบสักสักด่านสักด่านหนึ่งแล้วกัน ด่านหนึ่งก่อนไป อืม ตัวไหนง่ายวะผมไม่ผมไม่รู้วะ เออเดี๋ยวผมเอาตัวไฟผมเลือกตัวไฟให้ดูแล้วกันสรุปแตกนะครับด่านแรก ไม่เป็นไรนะครับตายก็ ช่างมัน นะอ่านี่ พ่นไฟแล้วนะครับแต่ว่าอะไรนะ โดน เอ่ออะไรนะมาริโอเน็ตล้างไปได้นะ โดนมาริโอเน็ตล้างนะครับเมื่อกี้นะมาติดไฟ นี่นะครับ กว่ากว่าเราจะได้ skill นี้เออ เราสามารถใช้หมดก่อนได้นะครับพอเราได้ skill นี้มาพวก skill เด้ง mana อะไรทั้งหลายนะเราสามารถเอามดออกได้ในภายหลังนะครับผม แต่ถ้าแบบแรกๆอ่ะเราแบบ โอ้โหไม่มีเด้ง mana เลยอะไรเงี้ย เราใช้มดขาวเข้ามาช่วยก่อนได้นะฮะอย่างเราอย่างเราได้ skill นี้เราก็สามารถ ไปเปลี่ยนนะครับเอามดขาวออกได้นะ เออเดี๋ยว พอหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยอันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราเอาใช้ตัวนี้ ตัวไหนมันยากบ้างวะ ผมจำได้ว่าตัวนี้ก็ยาก ป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูมังกร ไหวเปล่าไม่รู้นะ เอ้ยสวยละ เอาขัดได้อยู่นะครับ อุ้ยปาลาดิน skill ทีเดียวแตกนะครับ <laughs> skill ทีเดียวแตกเลยนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปตัวนี้ กีพาลาดิน skill เป็นล้านกว่านะครับแต่แบบเฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่เนี้ย อืมดูนะครับพาลาดิน skill ทีเดียวบินเลยวะเนี่ย โอ้โหนะครับทีเดียวแตกนะครับ meta นี้ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะแบบ ดุดุหน่อยนิดนึงนะดุดุนิดนึงนะครับ เอา ตัวนี้ดีกว่าน่าจะง่ายอยู่นะ แต่ว่ามันมีดูดเลือดนะ ดูนะครับเลือดบอส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยทีเดียวบินนะครับเมื่อกี้ล้านแปดนะ เออ <laughs> ถือว่าแบบตึงๆเลยนะครับ มาอ่ะเดี๋ยวลงถึงด่านนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม นะครับก็เดี๋ยว เออเป็นประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มาแชร์ให้ดูเฉยๆนะว่ามันทำงานอะไรยังไงนะ อืมตัวนี้ต้องขัดใช่ไหม ขัดไงวะไม่รู้นะ ตัวนี้น่าจะ ผมจำไม่ได้เลยขัดไงวะ ถ้าขัดไม่ได้นี่แตกทั้งทีมเลยเนี่ย อืมเราต้องลบบัฟปะ เดี๋ยวเราเอาลบปรับไว้อันนี้แล้วกัน ลองดูนะครับเผื่อ ผมกลัวขัดไม่ได้มันระเบิดเลย เออ ไม่เป็นไรพาราดิสเรา skill ทีเดียว ปึ้มนะครับหายนะครับ <laughs> เออนะครับก็ นะใครผ่านด่านไม่ได้นะ ก็อย่าลืมนะครับไปเล่นได้นะไอตัว อ่าอะไรนะบิว บิวสมัยนะครับลดเกาะสมัยนะ เออนะครับเพื่อนๆสามารถไปอันนี้ได้ ไปเล่นกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองผ่านด่านให้ดูอีกสักสักด่านหนึ่งสักสักด่านหนึ่งแต่ตัวอะไรไม่รู้นะครับโอ้จากุล่าล่วง ไม่น่ารอดเอารอดรอดมาเนี่ยรอดเฉย นะครับดูสมัย สมัยไปลูกพ่อพรึบนะครับเกือบตาย นะ เกือบล่วง นี่ก็แบบลงแบบสบายๆเลยนะครับ อ่ะกดอีกสักทีนะครับเพื่อความสะใจเอ้าอันนี้เรา เราต้องลบปรับเนี่ยถูกป่ะ อ่ะเดี๋ยวผม ขออนุญาตตั้ง skill นะครับ ลบปั๊บหน่อยแล้วกันนะว่า ไปก่อนก่อนไปก่อนจากกันนะครับ อืม ผ่านด่านให้ดูอีกสักด่านหนึ่งนะครับกับ meta ที่โคตรจะโกงนะครับอืม ไม่โกงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ skill ทีเดียว บอสแบบ ตายไปเลยเกือบตายอ่ะเออ ไปปึ้มนะครับดูดิ <laughs> นะครับ ทีเดียวเกือบหมดหลอดนะ เออถือว่าเป็นอะไรที่เวอร์เหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่า นะ เดี๋ยวลองมารอดูกันนะครับถ้าเขาไม่ปรับก็ ก็แย่อยู่นะครับ เราดูสมัยเท่าไหร่ นะครับล้านแปด นะครับ <laughs> ล้านแปดนะครับ skill อะไรก็ไม่รู้ skill บ้าอะไรไม่รู้นะครับ อืม โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าน่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะผมก็มาแนะนำสัตว์เลี้ยงน่าใช้เฉยๆนะแล้วก็มาผ่านด่านให้ดูเล็กน้อยนะครับผมว่าเออเฮ้ยมันก็ผ่านด่านชิวๆนะถ้าเล่นสายนี้ก็คือเรียกว่าสายขี้โกงแหละนะฮะเออต่อพาราเขาเรียกแล้ว พาราอาชีพไหนอะไรพวกนี้นะเป็นลูกรักหลายๆเกมเลยนะครับผมเออพอมาเจอเกมนี้ก็แรงอีกนะครับเป็นลูกรักอีกเหมือนกันนะเออนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมฝากคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็นะครับขอฝากร้านเติมเกมนะครับเพื่อนๆเนาะใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่คุ้มกว่าเติมเองเติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับผมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน OverTopup นะครับเพื่อนๆยังไงแวะไปใช้บริการกันได้นะครับผม เนาะเติมถูกเติมไวแน่นอนนะครับผมช่องทางการติดต่อก็มีทั้ง Facebook มีทั้ง Line นะครับผมเว็บไซต์ก็มีนะครับเนาะเพื่อนๆสามารถทักเข้าไปถามแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมมีคนคอยตอบอยู่ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ยังไงก็ทักเข้าไปสอบถามเรื่องราคาสอบถามเกมอื่นนะครับเกมอื่นก็มีนะครับไม่ใช่แบบแค่เกมนี้เนาะเพื่อนๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ